พิกัดสถานที่ขอหวย วัดทับกระดาน จังหวัดสุพรรณบุรีกราบไหว้ขอโชคกับราชินีลูกทุ่งคอหวยทุกท่านต่างก็สรรหาสถานที่ขอหวย เอาไว้ขอโชคขอลาภรวมไปถึงเลขเด็ด เอาไว้ลุ้นในวันที่ 1 และวันที่ 16 ของทุกเดือน วัดทับกระดานที่จริงแล้ว คนไทยเรารู้จักกันอยู่แล้วว่าวัดแห่งนี้มีอะไรทำไมถึงผู้คนถึงหลั่งไหลไปรวมตัวกันที่นั่น สาเหตุก็คือ ชื่อเสียงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีเพลงลูกทุ่งผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลรูปปั้นของท่านอยู่ที่วัดทับกระดาน ประวัติความเป็นมาทุกคนก็ต่างรู้ดี ว่าขอได้ไหว้รับ เพราะแม่ผึ้งใจดี และให้หวยกับคนที่สมควรได้จริง ๆ จึงเป็นที่มาของสถานที่ขอหวยยอดนิยมของคนไทย ไม่ว่าสถานที่ไหนจะมาแรง ขอยังไงก็ถูกหวย วัดทับกระดานที่มีรูปแม่ผึ้งอยู่ ก็ไม่เป็นรองเช่นกัน ประวัติวัดทับกระดาน เมื่อประมาณปี พ.ศ. 2473 มีชุมชนหนึ่งชื่อว่าวัดทับกันดาน เป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลความเจริญ การเดินทางจากบ้านทับกันดาน มาตัวอำเภอสองพี่น้อง ต้องใช้เวลาถึง 2 วัน และที่นี่มีสำนักสงฆ์ประจำชุมชน ชื่อสำนักสงฆ์ทับกันดาน ต่อมาในปี พ.ศ. 2476 ปู่บุญดอกไม้หอมและปู่เสาโพคา พร้อมชาวบ้านได้บริจาคที่ดินและทรัพย์สิน กระทั่งจัดสร้างวัดได้สำเร็จเพื่อเป็นสิริมงคล จึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดทับกระดาน พอปี พ.ศ. 2484 เกิดสงครามโลกครั้งที่2 ชาวบ้านอพยพหนีจากบ้านทับกันดาน จนไม่เหลือใครอยู่ในชุมชนเลย และได้มาตั้งชุมชนใหม่อยู่เหนือชุมชนเดิม และสร้างวัดทับกระดานขึ้นห่างจากวัดเดิมประมาณ 1 กิโลเมตร จึงเป็นวัดทับกระดานในปัจจุบัน แม่ผึ้งพุ่มพวงเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่มีแฟนเพลงจำนวนมาก เสียชีวิตลงด้วยโรค SLE เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2535 รวมอายุ 31 ปี ทุกๆวันที่ 11 ถึงวันที่ 16 มิถุนายนของทุกปี จะมีการจัดงานทำบุญ เพื่อเป็นการระลึกถึงการจากไป ด้วยความที่มีคนรักและชื่นชมผลงานเป็นจำนวนมาก การจากไปของแม่ผึ้งจึงเป็นที่จดจำของใครหลายๆคน มาจนถึงปัจจุบัน ใครที่อยากสัมผัสบรรยากาศดีๆของแม่ผึ้งอีกครั้ง ก็ไปที่วัดทับกระดานกันได้เลย ไหว้พระขอพรชมผลงานและหุ่นสวยๆของแม่ผึ้ง ภายในวัดทับกระดาน มีหุ่นแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ให้สักการะดังต่อไปนี้ 1. หุ่นอภินิหาร เป็นหุ่นแม่ผึ้งสวมชุดสีแดง ตั้งอยู่ที่ศาลาท่าน้ำ ปั้นด้วยปูน ภายในบรรจุเถ้ากระดูกของแม่ผึ้งเอาไว้ ได้ชื่อว่าเป็นหุ่นอภินิหาร เพราะชาวบ้านและคนที่มากราบไหว้มักจะขอพรได้ตามดังใจปรารถนา 2. หุ่นศิลปินก้าวหน้า แม่ผึ้งใส่ชุดสีเขียว เป็นหุ่นที่เหมาะกับดาราศิลปินนักข่าว หรือคนในวงการบันเทิงต่างๆ ที่จะมาขอพรให้ตัวเอง ก้าวหน้าขึ้น ดังขึ้น ดังเช่นแม่ผึ้ง ศิลปินในดวงใจของใครหลายๆคน หุ่นนี้ตั้งอยู่ที่ศาลาสุธรรมรัตน์ราชบำรุง 3. หุ่นคลายทุกข์เป็นหุ่นที่แม่ผึ้งร้องเพลงส้มตำสวมชุดเดียวกันสำหรับขอพรเกี่ยวกับเรื่องความทุกข์ยากลำบากใจ 4. หุ่นปลดหนี้เป็นหุ่นนางพญาเสือดาวพุ่มพวง ชุดลายเสือที่หลายคนเคยคุ้นเคย หุ่นนี้เรียกกันว่าหุ่นปลดหนี้ ชาวบ้านต่างมาขอพรกันอย่างล้นหลาม 5. หุ่นสมหวัง หุ่นที่ดลบันดาลให้สมหวังตั้งอยู่ที่เลขที่ 13 หมู่ 2 ตำบลบ่อสุพรรณ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 800 8 โมงถึง 5 โมงเย็น เปิด Google Map ก็เดินทางไปได้แล้ว และที่สำคัญหากเราอยากประสบความสำเร็จจงทำตัวให้ดี ทำดี ใครไม่เห็นอย่างน้อยเทวดาผีก็เห็น